ร่วมสนับสนุนโดยคู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
คุณสิริบูรณัฐพันธ์กำลังคุยกับอุตราศาสตร์โหรประจำหนังสือคู่สร้างคู่สมคอลัมน์คู่สมกับราศี
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้พูดเป็นเจ้าบทเจ้ากลอน
อา
ถึงเรื่องสิ่งที่หมอดูไม่ควรทำ
ไม่ควรทำ
มารยาทของหมอดูอันแรกว่าไงนะครับ
ขออีกสักทีนะคะอาจารย์คะ
ทายสมพงษ์เมียผัวเรื่องชั่วดี
ทายสมพงษ์
ทายสมพงษ์เมียผัว
เมียผัวแปลว่าอะไร
เรื่องชั่วดี
ก็หมายความว่าคนที่เขาเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว
อ่า
เราจะไปทายว่าเขาสมพงษ์กันไหมเนี่ย มันไม่ควรทาย
อ๋อมันไม่เหมาะ ไม่งั้นเขา
อ่า
มัน
ก็เลิกกัน
อ่
อ่า
อะไรอย่างงี้ใช่
า
อ่าถ้าไป
ไหมคะ?
ใช่ไหมฮะ
ทายเขาอยู่ด้วยกันดีๆแล้วเราไปบอกว่าไม่สมพงษ์กันก็อาจจะเป็นเขาเงื่อนให้เขาแตกแยกกัน
อ้าว ก็นี่ก็เห็นทายเตียงหักเตียงอะไรกันตลอด
อ่า
นั่นนั่นแหละครับ
อันนี้คือสิ่งที่ไม่ควร
ไม่ควร
ไม่
ทำ
ทำ
ควรครับ
อ่าครับ
เอ่อซึ่งเราก็เห็นกันเยอะแยะนะคะอา
ครับผมต่อไป
มันจะเป็นเครื่องชักจูงให้พฤติกรรมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เรื่องแรก
เห็นว่าเออนี่เราไม่ใช่แฟนเขานี่เราไม่ใช่
เลิกกันดี
เลิกเลิกเขา
อ๋อเพราะ
กว่า
เลิกกันดีกว่า
ว่าดวงมันไม่สมพงษ์กัน
อาๆ ก็เลิกกันไปดีกว่า
อ่า
อา เรื่องที่ สอง
ทายชีวีวิบัติ ตัดชนสา
อ๋อ ว่า ทายว่าตาย
แปลว่าทายว่าชีวีจะวิบัติเมื่อไหร่ ชีวิตจะวิบัติเมื่อไหร่ จะตัดชนสาเมื่อไหร่ คือหมายความว่า คุณดำรงนี่ ผมจะบอกว่าอีก
กี่ปีจะตาย
สิบสองปีตายอีกแปดปีตายไม่ควรทาย
อ๋อ หญิงก็เห็นคนเขาทายกันอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ต้องไม่ทำเลยใช่ไหมฮะ
ต้องไม่ทำเลยครับ
ว่าเนี่ยจะ
เป็นศีล
เอ่อเป็น อ๋อ เหรอคะ
เป็นศีลเป็นข้ออ่า
บอกเป็นเคราะห์เนี่ยจะ ถึงอะไรนะ เอ่อ ชะตาขาดเออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วไม่ห้า ห้ามทาย
ห้ามทายถึงเรารู้ ก็ไม่ควรทาย
อ๋อถึงหมอรู้อุตราศาสตร์รู้ก็จะไม่
ก็ห้าม
ไม่
พูดออกไป
บอก
พูดออกไปห้าม
ครับผมห้าม
ห้ามบอกเจ้าตัวเขา
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
ว่าคุณในอีกแปดวันตายแน่
อ่าครับครับ
อ๋ออ้าวไม่ถ้าบอกถือ ไม่ถือว่าช่วยเหรอคะอาจารย์?
ก็อย่างที่ผมว่ามีสติระลึกได้มีอะไร มันก็ไม่ได้ช่วยให้การไม่ตายเกิดขึ้นนี่
อ๋อ
คนเราถูกกำหนดว่าจะต้องตายวันนั้น
ให้ตายก็ต้องตายอืม
มันก็ต้องตายวันนั้น
ๆ ก็จริงก็
ถึงแม้ว่าจะมีสติ มีกำลังมีปัญญาอะไรก็ ไม่มีทางหลบไปได้
คือบอกไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หนีพ้นจากสิ่งที่ฟ้าลิขิตมาไม่ได้
อ่า ฮะ
อืม
ตรงกันข้าม กลับทำให้คนเสียกำลังใจ
อ๋อ
ผมบอกว่าอีกปีหนึ่งตาย
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้ว <chuckles>
คุณดำคุณดำรงอะไรก็หยุด เพราะว่ามีสตางค์พอแล้วนี่
อาเที่ยวเลย
เออก็หยุดปี
มีแฟน
ปีปีหนึ่งอ่า
เยอะ ๆอะไรอย่างงี้ไปเลย
ปีหนึ่งเราไม่ต้องทำก็อยู่ได้คุณดำรงก็ไม่ทำ
อ่า
ปรากฏ
กิจการอะไรมันก็หยุดหมด
ค่ะ
อ่า
แล้วมีอะไรอีกครับเมื่อกี้จบไปยัง
เออใช่ๆอาอันที่สองไปแล้ว
ทาย ทายทายดีร้ายทารกทาริกาแปลว่าเด็กเกิดมาเนี่ยจะทายว่าเป็นเด็กดีจะมีบุญวาสนาหรือว่าเป็นเด็กเอ่อ
หรือไม่ดี กาลกิณี
อกตัญญูกาลกินีอะไรเนี่ยก็ไม่ให้ทาย
อ๋
อ่า
เพราะว่าเราจะเชฟเด็กเช่นสมมุติว่า
อ
ผมบอกว่าคุณสิริบูลโตขึ้นจะเป็นพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
เราก็เชฟเด็กเชฟลูกเราตั้งแต่เด็กประถมเลย
อ๋อ ว่าจะให้เป็นพยาบาล
ให้ไปให้ไปให้เป็นพยาบาล
ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ แล้วอาจจะ
เป็นอย่างอื่น
เป็นอย่างอื่นก็ได้
อ่า
อ๋อ
ก็นี่ก็คือไม่ต้องห้ามห้ามทาย
ห้ามทาย
ครับ
จะต้องให้เด็กเป็นไปตามวิถีแห่งพรหมวิถีแห่งสวรรค์
อืม อ๋อ
จะไปบังคับจะไปทายว่าเป็นตำรวจดี
ค่ะ
แล้วก็ไปฝึกให้เด็กฝึกเป็นตำรวจตั้งแต่เล็กก็เป็นรปภอย่างเช่นในรามเกียรติ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าพิเภกไม่ทายว่านางสีดาเป็นกาลกินี
อ๋อ จริง ๆ
แต่ทศกัณฐ์ก็ไม่เอานางสีดาลอยแพ
ไปลอยแพ ลอยน้ำไป
อ่า
ใช่ๆ
อ่า
ๆ
ก็นางสีดาก็จะอยู่กับพ่อแล้วก็จะรู้ว่าคนนี้เป็นพ่อหรือทศกัณฐ์ก็จะรู้ว่า
ค่ะ ก็จะไม่เกิดเรื่องราว นี่เป็นลูกไม่เอามาเป็นเมีย <chuckles>
นี่ลูกสาวก็ไม่คิดที่จะ อ่าไม่คิดมาเป็นเมียเรื่องวิวาทระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามมันก็ไม่เกิด
ก็จะไม่เกิด ถูก
อ่า
เรื่องรามเกียรติ์ยืดยาวก็จะไม่เกิด
จริงจริง
ก็จะสั้นนิดเดียว
อ่า
นะฮะนี่เป็นเพราะพี่เพ่คนเดียว
เออ เหมือน เออเหมือนพระสังข์
อ่าทาย
พระสังข์ทอง อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ฮะ
ทายว่า
หอยสังข์
เอ่อพระสังทองยังไม่เท่าไม่เท่าเรื่องพญากงพญาพาน
อา พญากงพญา
อ่า
ในตำนาน
พาน ลูกจะฆ่าพ่อ
นครปฐม
อ่า
อ่า
เออ
พญากงพญาพานนั้นเนี่ยพญากงคลอดลูกออกมาแล้วเอา
เมียพญากง
อ่าคลอดลูกออกมา
อ่า
<chuckles> ค่ะ <laughs> ค่ะ
เพื่อเมียพญากงคลอดลูกออกมาก็เอาพญากงเอาเอาลูกเนี่ยวางไว้ที่พาน
อะฮะ
ไอ้แง่พานมันก็
ไปบาดหน้าผากอืม
ก็เลยเป็นแผลคนก็เลยเรียกว่า
พญาพาน
พญาพานไอ้โหรก็ทายว่าพญาพานเนี่ย
จะฆ่าพ่อ
โตขึ้นจะกระทำปิตุฆาต
อืม
คือฆ่าพ่อพญาพานพญากงก็เลยให้เอา
เอาไปฆ่าทิ้ง อา
อ่าเอาไปฆ่าทิ้งก็ไม่ฆ่าไอ้คนเอาไปฆ่าทิ้งก็ไม่ฆ่าเอาไปให้ยายหอมซึ่งเป็นเศรษฐี
อา อายายหอมเลี้ยงค่ะ
อ่า
เลี้ยงยายหอมก็เลี้ยงไว้จนกระทั่งเติบใหญ่พญากงก็คิดว่าลูกตายแล้วพญาพานก็ไม่รู้ว่าพญากงเป็นพ่อ
เป็นพ่อใช่ค่ะ
ก็ในตอนต่อมาพญากงเป็นกระทำการรุกรานอะไรสักอย่างหนึ่งของยายหอม
อะฮะ
พญาพานก็โกรธ
ปกป้อง อา
บอกเพราะว่ามาทำร้ายยายซึ่งเป็น
อ่า
เป็น
คนเลี้ยง
แม่
แม่
ดูมา
เลี้ยงมา
อา เหมือนแม่
ก็เลยยกกองทัพไปรบกับพญากงแล้วฆ่าพญากงตาย
อืม
ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยถ้าพญากงเลี้ยงพญาพานไว้
ให้ดี
พญาพานก็รู้นี่ว่าพ่อก็ขึ้นครองราชสมบัติต่อมา
อ่า
ๆค่ะ
มันก็
ก็เป็นไปตามวิถีใช่ครับ
อ่า
อ๋อก็เนี่ย
เรื่องของโจโฉสิ
โจโฉ
อ๋อ
เรื่องโจโฉนี่
เรื่อง
มี
น่าสนใจเกี่ยว
โจโฉนี่ทาย
โจโฉ
กับหมอดูเนี่ยนะฮะ
แม่น
โจโฉเหรอคะจีน
ฮะ ของจีน
เรื่องเรื่องมันเป็นเรื่องในสามก๊ก
ในสามก๊กอ่า
อ๋อเหรอคะเหรอคะ เห
อ่า
อ่าอ่า
รอคะเออ ช
อ่าเป็นเป็นปฐมบทแห่งการคอร์รัปชัน
อบ ๆ ๆ
อ้าว
<laughs>
ท่านดูหมอดูทำไมฮะหมอดู
อ้าว แต่ก็จริงเนาะ สามก๊กนี่สุดยอด
อ่าเอายังไง ยังไง
อะ เดี๋ยวพักครู่หนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา เอ๊ะ หมอดูโหราศาสตร์ไปเกี่ยวอะไรกับสามก๊ก
บิดาแห่งการคอร์รัปชัน
จริงเหรอคะ อะเดี๋ยวพัก
ครับ
เป็น
ครู่หนึ่ง เดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะ
การคอร์รัปชันรูปแบบหนึ่ง
อ่าครับ
อ๋ออะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ นี่แปลว่าเซียนนี่คือที่มาของการคอร์รัปชัน
นี่คือ อ่าเป็นปฐมบท
เริ่มในสมัย
เริ่มในสมัยสามก๊ก
สามก๊ก
สามก๊ก
แล้ว
อ๋อ
เลย
ไม่ใช่คนด้วยที่คอร์รัปชัน
จะเป็น
อ่า
เป็น
เซียนด้วย
เซียนโอ
เซียนอ่า
นะเนี่ย โอ้โห
้ครับเห็นไหมครับ
ที่มาที่ไปโหราศาสตร์มาเกี่ยว
ครับ
ไอ้เรื่องอย่างนี้เขียนลงคู่สร้างคู่สมบ้างสิอย่าเอาแต่นะฮะ
พันกับการคอร์รัป อ้าว ก็ให้แค่นี้ก็ใช้งานหนักอยู่แล้วยังจะให้ทำอย่างอื่นอีกเหรอคะ
ไม่ใช่เขา ไม่ ไม่ท่านท่าน
มาอร่อยแบบเต็มอิ่ม ครบรสครบเครื่อง ทั้งร้านดังเมนูเด็ด เคล็ดลับสูตรอาหารอร่อย พร้อมเรียนรู้วัฒนธรรม สัมผัสวิถีชีวิต และรสนิยมอาหารที่หลากหลาย ในครัวอาเซียน รายการที่จะพาคุณไปชมช็อปชิมสุดยอดอาหารในอาเซียน พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่